แล้วมาอยู่กับโคกหนองนาแล้วครับ ท่านผู้ชมมองไปด้านหลัง วันแล้ววันเล่าที่ผมก้าวเข้ามาสู่ที่นี่ 4 ปีผ่านไป โคกหนองนาผมเจริญเติบโตขึ้น ความอุดมสมบูรณ์เริ่มเข้ามาทดแทนความแห้งแล้ง ความหวัง ความฝัน เราอยู่ในโคกหนองนา เราอยู่ในสิ่งที่เราลงทุนลงแรงไป ที่นี่คืออาณาจักรของผม ทุกสิ่งที่ผมใส่ลงไป มันคือคุณค่าครับ มันคือการเติมเต็มคุณค่าให้กับผืนดิน โอกาสมันมีครับ มันอยู่ที่เรา ว่าเราจะขยัน เราจะอดทน เราจะทุ่มเทแค่ไหน ความเสี่ยง ผมเชื่อว่าน้อยกว่าหลายๆธุรกิจครับ โคกหนองนาคือคลังอาหาร อย่างน้อยๆมันก็คืออาหารให้กับเรา การสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจล่ะครับ มันอาจจะเทียบไม่ได้กับธุรกิจบางธุรกิจ หรือบางอาชีพ แต่ผมคิดว่าถ้าเทียบกันระยะยาว โคกหนองนามีอนาคตกว่าการทำงานกินเงินเดือนครับ นี่แหละ คือหลายๆเหตุผลที่ผมใช้ในการบอกตัวเองว่า ผมต้องสร้างโคกหนองนาให้สำเร็จ ผมถึงได้ทนอยู่ที่นี่ มุ่งมั่นอยู่ที่นี่ถึง 4 ปีสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่บริเวณบ่อน้ำนะครับ ที่ผมได้เลี้ยงปลานิลนะครับ ที่ขุนไว้ในกระชัง นั่งอยู่ใต้หลังคานะครับ โชคดีที่มีหลังคาทำเสร็จเรียบร้อย ถึงแม้จะไม่ได้ใหญ่โตอะไร แต่ก็สามารถที่จะกันแดดกันฝนได้นะครับ สร้างความสะดวกสบายให้กับผม ในการที่จะมาอาศัยหลบแดดหลบฝนบริเวณนี้ และสามารถที่จะทำงานโซนนี้ได้แบบอย่างสะดวกนะครับ ภารกิจวันนี้ก็ทำการเกี่ยวข้าวในท้องนาจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ดีใจนะครับที่สามารถที่จะเกี่ยวข้าวคนเดียวจนเสร็จนะครับ อะไรที่เราทำได้ด้วยตัวเราเองก็ค่อยๆทำไปนะครับ ในยามที่การทำมาค้าขายมันยากลำบาก อะไรประหยัดได้ก็ประหยัด อะไรทำได้ด้วยตัวเองก็ทำไปนะครับ ผมก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องผู้ประสบภัยจากภัยน้ำท่วมที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับก็ขอให้น้ำลดโดยเร็วนะครับแล้วก็ขอให้ หน่วยงานภาครัฐนะครับ ได้รีบเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ขอให้กำลังใจไปถึง FC ไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ให้กำลังใจทุกๆคน กับเวลาที่ยากลำบากในการที่จะสร้างอนาคตสร้างชีวิตนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี FC มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยให้แนวคิดช่วยให้มุมมอง การที่คุณหมอมาอยู่โคกหนองนาแบบนี้ มาสร้างอาณาจักรของตัวเองแบบนี้ คุณหมอมีหลักคิดหรือวิธีการคิดอย่างไร ถึงได้มาสร้างโคกหนองนา โดยที่ ไม่ได้ไปทำธุรกิจเหมือนเดิมหรือ กลับไปทำงานราชการเหมือนเดิม เป็นคำถามที่ดีนะครับ ผมคิดว่า ถ้าใครไม่ได้มีประสบการณ์ ในการมาใช้ชีวิตแบบที่ผมกำลังทำอยู่ ก็อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไม ผมถึงตัดสินใจที่จะใช้เวลากับการทำโคกหนองนานะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเอาประสบการณ์มาแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ วันนี้ผมอยากให้พวกเรา มองและวิเคราะห์สังคม ให้เรามองว่า ระบบเศรษฐกิจ ของประเทศไทยเป็นอย่างไร ช่องทางของการสร้างรายได้วันนี้ พวกเรารู้สึกอย่างไร รูปแบบของการหารายได้ มันหาง่ายหรือยาก มันมีช่องทาง ที่เปิดโอกาสให้ผู้คนขนาดไหน พวกเราต้องวิเคราะห์นะครับ เพื่อที่พวกเราจะได้เอากลับมา วางแผนชีวิต ว่าเราจะเลือกเส้นทางอย่างไร ถ้าพวกเราวิเคราะห์ให้ดีนะครับณสถานการณ์ปัจจุบัน ระบบเศรษฐกิจมันหมุนไว มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการหารายได้ มันเปลี่ยนจากรูปแบบเดิมๆจนบางครั้งเราตามไม่ทัน ผมเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์มาก่อน ถ้ามามองกับเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ย ต่างกันมากนะครับ รูปแบบการทำธุรกิจของผมแบบดั้งเดิม ยังใช้ระบบของการมีเซลล์เข้าไปพบลูกค้า แต่ปัจจุบัน ลูกค้ากลับเป็นคน ที่เลือกสินค้าด้วยตัวเอง รูปแบบมันเปลี่ยนไปเยอะครับ ในขณะเดียวกัน ผู้เล่น มีคู่แข่งเข้ามาเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศก็ดีหรือว่า ต่างประเทศก็มี และในขณะเดียวกันนะครับ การทำธุรกิจทุกวันนี้ มันเป็นการทำธุรกิจบนแพลตฟอร์มของสื่อโซเชียลมีเดีย ซึ่งสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย ข้อดีของมันคือการสร้างความสะดวกให้กับ ลูกค้า แต่ในขณะเดียวกัน ข้อเสียมันก็มีนะครับ เพราะว่า พวกเราไปอาศัยแพลตฟอร์มของ เจ้าของแพลตฟอร์มสื่อโซเชียลมีเดียหรืออีคอมเมิร์ซ ซึ่งเจ้าของแพลตฟอร์ม ก็มีความได้เปรียบ ในการที่จะ สามารถที่จะทำอย่างไร ให้เขาสามารถที่จะ กำหนด ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในมือของเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงของลูกค้า ใครซื้อโฆษณา เขาก็สามารถปล่อยให้ลูกค้าได้เห็นเป็นจำนวนมาก หรือ การขนส่ง ก็ระบุขนส่ง ที่เจ้าของแพลตฟอร์มกำหนด วันนี้การค้าขายผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย มันกำลัง บีบให้ คนขายสินค้าเนี่ย ต้องทำตามในสิ่งที่ เจ้าของแพลตฟอร์มกำหนด มันเหมือนกับการทำธุรกิจวันนี้ มันกำลังบีบ คนขายลงเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ผม อยากให้ท่านผู้ชมคิดตามนะครับ คนขายของมากขึ้น แต่ต้องขายตามรูปแบบที่แพลตฟอร์มกำหนด เพราะฉะนั้น การแข่งขัน มันจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น เพราะเจ้าของแพลตฟอร์มเอง ก็ต้องการให้ตัวเองมีรายได้มากขึ้น ได้เปอร์เซ็นต์จากการขาย ได้รายได้จากช่องทางการโฆษณาการขนส่ง รูปแบบของธุรกิจในปัจจุบัน เราจะเห็นว่ามันสะดวก ทุกอย่างแทบจะอยู่บนโทรศัพท์มือถือ แต่อย่าลืมว่าณขณะเดียวกัน มันกลับมีต้นทุนที่สูงขึ้น มันก็จะส่งผลไปถึงคนขายของว่ากำไรในอนาคต จะไม่ได้กำไรมากเหมือนปัจจุบัน แต่กำไรมันจะลดลงเรื่อยๆ แล้วการทำธุรกิจ ถ้าวางแผนไม่ดี มันอาจจะส่งผล ถึงความอยู่รอดของพวกเราก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันนี้การซื้อขายผ่าน แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเนี่ยไม่ว่าจะ TikTok Lazada Shopee เจ้าของแพลตฟอร์มกำหนดระยะเวลาในการส่งของ เมื่อรูปแบบของการส่งของจะต้องรวดเร็วภายในเวลาที่กำหนด เพื่อให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน มันก็จำเป็นที่จะต้องทำให้คนที่ผลิตสินค้าหรือคนที่เอาสินค้ามาขาย ต้องสต็อกสินค้า การสต็อกสินค้าวันนี้กลับเป็นต้นทุน ที่ทำให้คน ทำธุรกิจเนี่ย ต้องแบกภาระ แล้วถ้าหากสินค้านั้นมันตกเทรนล่ะ มีคู่แข่งผลิตสินค้าใกล้เคียงหรือดีกว่าหรือเลียนแบบ อาจจะทำให้สินค้าเราขายไม่ได้ ยิ่งมีสงครามราคาเข้ามาห้ำหั่น ก็ยิ่งทำให้ เกิดความเสี่ยงในการทำธุรกิจ นี่คือสิ่งที่ผมวิเคราะห์เรื่องธุรกิจนะครับ แล้วถ้าไปทำงานกินเงินเดือนล่ะ ผมกลับไปรับราชการผมกลับไปใช้วิถีชีวิต เดิมๆไปหาเงินรูปแบบเดิมๆวันนี้พวกเราจะเห็นใช่ไหมครับว่า ระบบราชการเอง วันนี้ก็ไม่ได้สบายนะครับ ข้าราชการเองเป็นหนี้สินจำนวนมากนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาเงินได้ง่ายๆนะครับ แล้วในขณะเดียวกันรายได้จากระบบราชการมันเป็นรายได้แบบตายตัว ได้เงินเดือนเป็นก้อน แต่รายจ่ายค่าใช้จ่ายมันกลับสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว อัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น ค่าครองชีพที่สูงขึ้น มันจะทันไหมล่ะครับ อายุมากขึ้น ข้าราชการก็ต้องเกษียณนะครับเขาเลิกจ้างนะครับ ความมั่นคงอยู่ตรงไหนล่ะครับ มันก็คือสิ่งที่เราจะต้องถามตัวเองนะครับ แล้วมาอยู่กับโคกหนองนาล่ะครับ ท่านผู้ชมมองไปด้านหลัง วันแล้ววันเล่าที่ผมก้าวเข้ามาสู่ที่นี่4 ปีผ่านไป โคกหนองนาผมเจริญเติบโตขึ้น ความอุดมสมบูรณ์เริ่มเข้ามาทดแทนความแห้งแล้ง ความหวัง ความฝัน เราอยู่ในโคกหนองนา เราอยู่ในสิ่งที่เราลงทุนลงแรงไป ที่นี่คืออาณาจักรของผม ทุกสิ่งที่ผมใส่ลงไป มันคือคุณค่าครับ มันคือการเติมเต็มคุณค่า ให้กับผืนดิน โอกาสมันมีครับมันอยู่ที่เรา ว่าเราจะขยันเราจะอดทนเราจะทุ่มเทแค่ไหน ความเสี่ยง ผมเชื่อว่าน้อยกว่าหลายๆธุรกิจครับ โคกหนองนาคือคลังอาหาร อย่างน้อยๆมันก็คืออาหารให้กับเรา การสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจล่ะครับ มันอาจจะเทียบไม่ได้กับธุรกิจบางธุรกิจ หรือบางอาชีพ แต่ผมคิดว่าถ้าเทียบกันระยะยาว โคกหนองนามีอนาคตกว่าการทำงานกินเงินเดือนครับ นี่แหละ คือหลายๆเหตุผล ที่ผมใช้ในการบอกตัวเองว่า ผมต้องสร้างโคกหนองนาให้สำเร็จ ผมถึงได้ทนอยู่ที่นี่ มุ่งมั่นอยู่ที่นี่ถึง4 ปีนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านผู้ชม ได้ลองเอาสิ่งที่ผมพูด ไปคิดไปวางแผนชีวิตท่านดูนะครับ หากท่านผู้ชมฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ